สวัสดีจ้า รับอะไรดีจ้าอุ้ย
ค่ะมีน้ำอะไรบ้างคะพี่
มีหลายน้ำเลย <laughs> จะเอาน้ำอะไร
เอาน้ำเดียวพอค่ะ
น้ำเดียว แล้วเพื่อนอ่ะ
น้ำเดียว
ขอเป็นแดงโซดาค่ะ
แดงโซดาเอาหนูน้ำอะไร
น้ำอื่นด้วยได้ไหมอ่ะ
น้ำอะไรอ่ะน้ำอะไร <laughs> อยากได้น้ำอะไรก่อน
น้ำสีขาว
เอาน้ำสีขาวอ๋อหมายถึงนม
ไปค่ะสไปซ์สไปซ์สไปซ์
นมอุ่นอ๋อสไปซ์เอ้ย
น้ำเย็นดีกว่าน้ำอุ่นมันจะว้าว
ฮะ ไอ้ยา
น้ำอุ่นจะว้าวุ่นไปหน่อย
โอ้ตายตายไอ้เด็กนี่มาจากไหนเนี่ย
ฝั่งนู้นค่ะ
มาจากฝั่งนู้นค่ะไปกันใหญ่
มาจะไปกันใหญ่ใช่ไหมโอเคครับผมนะโอ้ย
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วพี่ไปกับหนูเปล่า
ไปสิไปหาพวกหนูได้ปะล่ะ
ค่ะมาหาได้มาหาเลยค่ะ
ได้ได้เลย
1,200
1,200เหรอ
1,200ค่ะ
1,200กี่ชั่วโมง
1 ชั่วโมงค่ะ
ให้เขาพี่เขาปิดฝาครับโอ้ย
แล้วพี่จะเอากี่ชั่วโมง
ฮะ
พี่จะเอากี่ชั่วโมง
ทั้งคืนได้ไหม
แถมได้
แถมได้ <laughs> โอ้
มีของแถมให้ด้วย
เด็กมันสู้เด็กมันสู้เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ทำน้ำให้เออเมื่อกี้เอาน้ำอะไรนะเอาแดงเอาอะไรนะแดงโซดาใช่ไหม
ค่ะทำเลย แอสตรา
ใช่ค่ะ
แดงโซดาแล้วหนูเอาอะไร
เอาสไปซ์ค่ะ
อาสไปซ์ครับผมนะเดี๋ยว
ชอบอะไรขาว
ชอบอะไรขาว
ชอบน้ำขาว
ๆน้ำขาว
ๆแต่ชอบขาวๆทำไมมีสีแดงอ่ะ
ๆชอบน้ำขาวๆค่ะ
ไม่
แดงๆนั่นอีกอย่างหนึ่งน่าจะแดง
ไอ้ <laughs> อะไรแดงวะเอ้ยคิดไม่ถูกเลย <laughs> โอ้ย
แขนไงแขน
แขนแดงขาวแดง
แขนแดง ขาวแดง
เออขาวแดงใช
ไปทำอะไรมาขาวแดงเอ้ยชื่ออะไรครับ
่
ชื่อติวเตอร์ค่ะ
ชื่อติวเตอร์แล้วคนนู้น
ครัวซองค่ะ
น่าทานไหม
น่าทาน โหน่าทานแหละแล้วครัวซองกับติวเตอร์
ค่ะ
แหมอยากให้สอนความรักจริงๆ
มาขึ้นครูหน่อย
<laughs> เฮ้ย
เดี๋ยวเรียนภาคค่ำเลยเออ
เรียนมาข้ามเลยเออจัดไปรอสักครู่รอสักครู่เดี๋ยวไปเรียนแน่นอนนะทำน้ำก่อนทำน้ำได้แหละได้แหละอี
ใช่
แหม แดงโซดาก่อนแดงโซดาก่อน
โซดา
โอ้โห
ชอบกินอะไรซ่า
ชอบกินอะไรซ่า
อุ้ยเสร็จไวจังน้ำค่ะ
ๆธรรมดา
ๆแต่เร็วเนาะ
ใช่เสร็จเร็ว
ธรรมดาพี่ทำไว
เสร็จไว
แต่อย่างอื่นก็ไม่ไวนะ อย่างอื่นพี่ก็ช้าอยู่
อื่นช้า
ใช่ใช่
ต้องไวนะ
ไม่พี่ขับรถช้าอะไรเงี้ยเพราะขายน้ำต้องรอลูกค้าเรียกอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไปไม่เป็นเลย
<laughs> นี่สองแก้วนี่ได้แล้วอีกแก้วหนึ่งได้แล้วเออ
สองน้ำ
สองน้ำเออสองน้ำ
ใช่สองน้ำค่ะ
เดี๋ยวไม่พออาจจะมีน้ำสาม
เออ
เอ
เฮ้ย
อ
ได้พี่อยู่ตรงนี้เลย
เบิ้ลเลย
ครับครับถ้ารอไม่ไหวก็บอกเดี๋ยวพี่ไปเบิ้ลที่ร้าน มา50 50
50
เอามา10ก่อนเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่อุดหนุนคืน เออเอามามามาครับออกมาเอ้ย รอเลยรอ
น้ำก่อน
ฮะ
น้ำก่อน
ไอ้โอ้ย
สดชื่น
อ่ะตังทอนตังทอน
ค่ะ
เอออ่าขอบคุณครับเดี๋ยวพี่ตามไป
ขอบคุณนะคะที่ให้น้ำ
ได้เลยเดี๋ยวตามไปจ้า ไอ้เด็กอุ้ยน่าโดนจริงๆ <laughs> เออ